รสดี ปลาแดกใส่ไปตอนรวนเอาเด้อพี่น้อง ใส่แต่ปลาแดก มาครับพี่น้อง มื้อนี้สิพามานี่ครับ ได้หนูมาตัวหนึ่ง สิมาอ่อมครับผม อ่อมหนู ใส่นี่แหละครับ ผักก็สิมีมะเขือ ต้นหอม แล้วก็ผักชีลาว มาลงมือกันเลยครับผม ใส่หนูลงไปเลยครับ ใส่เครื่องลงไปครับผม เครื่องก็มีพริก ตะไคร้ หอมแดง กระเทียมครับผม เดี๋ยวรวนหนูกับน้ำปลาแดกก่อนครับ เมนูแลงนี้ครับผม แกงอ่อมหนู โอเคผม หนูเริ่มสิสุกแหน่จักหน่อยแล้ว ใส่น้ำล้างครกลงไปครับ โอเคผม รอหนูสุก ปรุงรสกันครับ โอ้ เดือดปุดๆ แล้วพี่น้อง หนูก็สุกแล้วครับผม แล้วก็ตอนต่อไปก็ใส่นี่ครับ ใส่บักเขือลงไป เขือสุกยากแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้อง ใส่ก่อนผัก อ่ะ ปรุงรสเลยครับบัดนี้ ใส่รสดี ผงชูรสครับผม ปลาแดกใส่ไปตอนรวนเอาเด้อพี่น้อง ใส่แต่ปลาแดกพอครับ น้ำปลาบ่ต้องใส่ อ่ะ ชิมรสชาติครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวรอบักเขือสุกจักหน่อยค่อยใส่ผักเป็นขั้นตอนต่อไปครับผม โอเคครับผม บักเขือก็เริ่มสุกแล้ว ต่อไปก็ใส่นี่ครับ ต้นหอมผักชีลาว กลิ่นหอมขึ้นมาเลยพี่น้อง โอเคครับผม เรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟครับ มาพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้ว อ่อมหนู กินข้าวนำกันครับผม นะ ซดน้ำก่อน รสชาติแซ่บครับผม ใส่ผักหลายๆ แซ่บพี่น้อง อ่อมหนู ครับ โอเคครับผม เดี๋ยวขอบคุณครับ ขอบคุณผู้ชม มาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องนะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ